สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บทเรียนแนวคิดพื้นฐานของการคิดเชิงวิพากษ์ ก่อนอื่นนะคะ ผู้เรียนลองมาฟังสถานการณ์ 3 สถานการณ์นี้กันก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนค่ะ เริ่มต้นจากสถานการณ์แรกเลยนะคะ เคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ หรือสัญลักษณ์เช่นนี้หลังจากที่ชมภาพยนตร์ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เขาให้ผู้เรียนทำอะไรนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้ายังคิดไม่ออก ลองดูสถานการณ์ที่ 2 นะคะ ในสถานการณ์ที่2เนี่ย ถ้าเรามีเพื่อนอยู่คนนึงชวนเราไปซื้อโทรศัพท์ แล้วเพื่อนก็แนะนำอยู่ 2 ค่ายค่ะ ก็คือค่ายที่ใช้ Android นะคะ กับค่ายที่ใช้ iOS เราก็คิดกันอยู่นาน เพื่อนก็คิดกันอยู่นาน ในที่สุดเราก็ตัดสินใจเลือกค่ายที่ใช้ Android ในขณะที่เพื่อนของเราเลือกใช้ค่ายของมือถือที่ใช้ iOS ผู้เรียนทราบไหมคะว่า2คนนี้เขาคิดอะไรอย่างไรถึงได้คิดตัดสินใจแตกต่างกัน สถานการณ์ที่ 2 ผ่านไปแล้วนะคะ ลองมาชมสถานการณ์ที่ 3 ค่ะ ถ้าในที่ทำงานนะคะ ขณะนี้ผู้เรียนกำลังประชุมกันอยู่อย่างเครียดเลย หัวหน้าก็บอกว่า เนี่ยตอนนี้ผู้รับบริการของเราเนี่ยมีปัญหานะ อยากให้พวกเราเนี่ยเร่งทำอะไรก็ได้ให้ผู้รับบริการเนี่ยมีความพึงพอใจมากที่สุด เอาแหละ คราวนี้ในฐานะลูกน้องหรือฝ่ายปฏิบัติอย่างเราจะต้องทำอะไร ผู้เรียนลองนึกสิคะว่าทั้ง 3 สถานการณ์เนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันค่ะ จากทั้ง 3 สถานการณ์เนี่ยนะคะ เราใช้การคิดหนึ่งค่ะที่เรียกว่าการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking นั่นเองนะคะสำหรับบทเรียนเรื่องแนวคิดพื้นฐานของการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยนะคะ จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ทั้งหมด 4 หัวข้อค่ะ ประกอบไปด้วยหัวข้อแรกนะคะ ก็คือความหมายของการคิดเชิงวิพากษ์ ในบทเรียนนี้นะคะ ผู้เรียนจะได้เรียนถึงว่าการคิดคืออะไร คิดเชิงวิพากษ์ต่างจากการคิดทั่วไปอย่างไรนะคะ อันนี้คือบทเรียนย่อยบทเรียนที่ 1 ค่ะ บทเรียนที่ 2 นะคะ องค์ประกอบของการคิดเชิงวิพากษ์ หลังจากเราเข้าใจแล้วนะคะ ว่าความหมายของการคิดเชิงวิพากษ์คืออะไร เราก็ลองมาดูว่าองค์ประกอบย่อยๆ ที่อยู่ในการคิดเชิงวิพากษ์นั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ อันนี้คือบทเรียนที่ 2 นะคะ บทเรียนถัดมาค่ะ หลังจากที่เราเข้าใจความหมายเข้าใจองค์ประกอบ ลองมาดูสิคะว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจอะไรที่คลาดเคลื่อนเกี่ยวกับคำว่าการคิดเชิงวิพากษ์ อันนี้คือหัวข้อที่ 3 ค่ะ ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนต่อคำว่าการคิดเชิงวิพากษ์ หัวข้อสุดท้ายสำหรับแนวคิดพื้นฐานของการคิดเชิงวิพากษ์นะคะ ก็คือความสำคัญของการคิดเชิงวิพากษ์หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่จะทำให้ผู้เรียนรับทราบว่าทำไมเราจะต้องเข้าใจคำว่าการคิดเชิงวิพากษ์การคิดเชิงวิพากษ์มีความสำคัญต่อชีวิต และการใช้ชีวิตการทำงานของผู้เรียนอย่างไร ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของแนวคิดพื้นฐานของการคิดเชิงวิพากษ์ค่ะ